เช้าๆครับต้อนรับพี่พจน์พี่ประนอมจากกทมครับ
วันนี้เราต้อนรับพี่พจน์แล้วก็แฟนสนใจอยากปลูกไผ่เนาะอยากมาชมมาชิมไผ่รวกหวาน ลองแกะกินดูครับพี่
อืม
เป็นยังไง
เอาไปยำ
หวานไหมครับพี่หวานไหม
หวานหวาน
กับพี่นี้ต้นนะพี่อ่ะพี่ลองชิมนะครับ ครับพี่
ดมดูหอมจริงนะไม่ได้ไม่ได้พูดเล่นนะ
อืมครับพี่
เออแปลก
อร่อยอ่ะ
อร่อย
พอต้มก็หวาน
อืม
นี่อร่อย
ไม่เคยเจอ
อ่า
ครับ
พูดจริงไม่เคยเจอนั่นห้าสิบแปดปีแล้วแต่ แต่ห้าสิบเก้าไม่เคยเจออย่างนี้เลย
ครับ
ไผ่อะไรเนี่ยเกิดมาชีวิตเนี่ย บ่มีหึ่นเลย
ครับ
หวาน
อืม
ปกติไผ่มันจะนุ่มนะมันมันมันจะหึ่นมันอะไรมันขมอ่ะเขาเลยอ่ะ
ครับพี่
อันนี้ไม่มีเลย
ครับ
อันนี้คือ
ไผ่รวกหวานครับพี่ลายเสือไผ่รวกหวานลายเสือและสวนครับพี่ ขอบคุณที่แวะมาอุดหนุนครับ